Just to be with you.
น้องๆกำลังหา gift game pass ราคาพิเศษอยู่หรือเปล่า สนใจหันมาทางนี้ Starbucks Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ ราคาถูก map Anime Champions Simulator ลิงก์ Facebook อยู่ใต้ description สนใจทักไปได้เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับคลิป Celestial นะครับนะ Celestial CE นะครับ Celestial นะครับ ก็คู่กับ buff อะไรดีสุดนะครับ ผมก็จะมี 3 ตัวนะครับ เป็น Celestial Black Hole นะครับ Celestial Ash และ Celestial Snipe นะครับ ซึ่งทุกตัวสกรีนเป็น Fury หมดเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่มี Perfection นะครับตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครคิรัวนะครับ damage level 110 ทั้งหมดนะครับ 110 ทั้งหมด ทุกตัว damage stack SSS นะครับ เพราะว่าตัวนี้ติด speed 99 นะครับ ตัวนี้ speed 96 นะครับ speed ผมไม่ได้ทำนะ เพราะว่าแค่เคลื่อนที่นะ ไม่มีผลกับ การโจมตีนะครับ ไม่มีผลกับการโจมตี โอเค อันนี้ผมก็จะ test ตั้งแต่ตัวแรก นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Black Hole เป็น Celestial นะครับ เป็น buff ตีบอสแรงขึ้น 2 เท่านะครับ ข้อดีของมันคือตีบอสแรงนะครับต้องถามหลายท่านนะครับว่าพี่ครับ Celestial Snipe กับ Celestial Ash อันไหนตีบอสแรงกว่ากันนะครับ ผม test ให้หมดเลยนะครับนะ test ให้หมดนะครับ ไม่รู้ว่าอันไหนอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ผมก็พิมพ์รอไว้แล้วนะครับ ก็ test ตัวแรกเป็น Celestial Snipe นะครับ ตัวที่ 2 เป็น Celestial Ash และตัวที่ 3 เป็น Celestial Black Hole นะครับ test กับตัวบอสที่เลือดเลือดไม่เต็มแป๊บนึงนะครับ เลือดไม่เต็ม ใส่เบสตีมันก่อน โอเคนะครับ test ถอดนะครับ แล้วก็ใส่ตัวแรกเป็น Snipe นะครับ เป็น Snipe ตัวนี้เป็น Snipe นะครับ นี่ ก็เริ่มต้นนะครับเลือดเต็ม 80 นะครับ test นะครับ 3 2 1 test ตีเร็วมาก ตีโคตรเร็วเลย อี ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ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  ตาบเขาให้อยู่ที่ตัว H นะครับ skill รอบแรกอยู่ที่ตัว H อันนี้ข้อดีของมันคือมันคีทุกดอกนะครับ 390 คีทุกดอก 390 คีทุกดอก Black Hole Ash ผมว่าดีนะดีเพราะว่ามันตีติดคีทุกดอกเลยครับ 300 เห็นไหม390 skill ก็คีคืออะไรก็คีไปหมดก็คือ test ยังไงก็จะได้เวลาคงที่นะครับ นี่ต้องไม่ต้องลุ้น โอเค อยู่ที่ 41 วินะครับ 41 วินะครับ BH Snipe นะครับ ตัวนี้ test ง่ายนะครับ คีตลอด ตัวนี้นะครับ มาดูกันว่ามันจะคีทุกรอบหรือเปล่านะครับลองนะครับ 3 2 1 ผมจะ test 2 รอบนะครับ 2 ถึง 3 รอบ ตีเร็วมากนะครับ 420 นะครับ 420 ตับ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 หูแรงมาก เฮ้ยแรงแรงแรง BHS แรงครับ แรงแรงแรง นะครับ แรงแรง ถ้าไม่คีหมาเลยนะ ตี ปั๊บเออคีรอบ2ก็คี ปั๊บคราวนี้รอบ3คีไหม เนี่ยมันตีติดคีไม่คีคีไม่คี140โหไม่คีเยอะมาก รอบนี้คีนะได้จบจบ คีไหม จบข่าว ไม่คีเอ้ยคีเว้ย39 วินะครับ39 วิ 39 วินะครับ test รอบแรกนะครับคีทุกดอกยินดีรอบเอ้ย หนึ่งกับหนึ่ง reset ก่อน 3 2 1 <coughs> นะครับรอบแรกไป39 วิคีทุกดอกนะครับ หมายถึง ulti คีนะครับ อันนี้ หมาแล้วครับ รอบแรกอ๋อคี รอบแรกคีถึงตัว H โอเคอุ้ยโชคดีมากเลยติดคีทุกรอบเลยนะครับ skill รอบนี้คีไหม โอ้โหหมา เป่า เป๊ะเออคีนี่ว่ารอบ2ก็คี มึงจะคีทุกรอบเลยเหรอเนี่ย รอบนี้คีไหมถ้าคีก็คือตาย คีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม38 วิได้เวลาดีขึ้นอีก ได้เวลาดีขึ้น38นะครับ ก็เกือบ39นะครับ3 2 1 test รอบหนึ่ง จะดูว่าถ้ามันไม่คีจะเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันไม่คีจะเป็นยังไง นี่คีทุกรอบเลยอะ คี นะครับ ถึงตัว B เออ ดีจังเลย เล่นอย่างนี้ก็สบายนะ โอกาสติดคี 5-60% แต่คีทุกรอบ 2.2B คีแก้ว อีกรอบนึง ถ้า skill damage 2.2B คือคี skill 2.2 ปาบนี่ยังไม่คีนี่ยังไม่คี แปะ <laughs> ไม่คีไม่ตาย ไม่คีคือเบามาก <coughs> คีโอเค51 วินะครับ นี่คือไม่คีนะครับ ไม่คีหนึ่งรอบ51 วิ ไม่คีหนึ่งรอบ51 วิ นะครับ เห็นไหมครับ Black Hole Snipe นะครับ41 วิตลอด คือคีตลอดแน่นอน แต่ตัวนี้ไม่คีรอบไป51อ่ะ เดี๋ยวลองดูดิว่าจะเจอแบบไม่คี3รอบติดไหม3 2 1 test อีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้คือรอบสุดท้ายนะครับ ดูดิจะคีทุกรอบไหม ถ้าไม่คี2รอบจะเป็นยังไง อันนี้คีอันนี้คี damage 2B คือคี ตีโอ้คีรัวๆเลยอ่ะ คีรัวๆเลยไม่คีโอ้โหรัวๆโอ้โห เป๊ะไม่คีครับ 700M ไม่คีรอบแรก เปล่าไม่ไปต่อ ครับนี่คือไม่คีรอบแรกแล้วนะ ถ้าไม่คีรอบ2นี่จะเป็นยังไง 2B 2B คีอันนี้คีตึบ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  ตั้ม ตีต่อ รอบ3คีไหมถ้าคีคือจบ ตาย51วินะครับ51วิเท่าเดิม นะครับ51วิ ก็คือเวลาถ้าพลาดไม่คีแค่รอบเดียวอ่ะกระโดดเป็น51นะครับถ้าคี38เร็วกว่า3วิแต่ไอเนี้ยคีแน่นอนนะครับคือยังไงก็คีนะครับ ยังไงก็คีตัวนี้ก็คือกลางๆคีบ้างไม่คีบ้าง ต่อมานะครับผมจะ test เป็น buff ดำนะครับคู่กับ Celestial นะครับ buff ดำคู่กับ Celestial นะครับ test เหมือนกันนะครับ3 2 1ผมไม่เอาเวลาขึ้นนะครับให้น้องดูตรงนี้เอา <coughs> ตี440 440 skill 3B แรงมากปั๊บปั๊บปั๊บ ตามครึ่งหลอด โคตรแรงเลย นะครับ400 420 420ครับ 3B คี2รอบตาย โอเค26วิครับ26วิ ตีตัวเดียวกันนะครับเห็นป่ะตีตัวเดียวกัน26วิ เดี๋ยวดูดิถ้าไม่คีจะเท่าไหร่ถ้าไม่คีจะเท่าไหร่ ดีไหม คีครับ 3B 3.3B คือคี ถ้าสายตีบอสอ่ะต้องเป็น Celestial นะครับถ้าสายตีมอนต้องเป็น Black Hole นะ Black Hole snipe ตีมอนก็ดีนะครับโอเคเหมือนเดิมนะครับ20เหมือนเดิมนะครับ26วิ27วิเหมือนเดิม นะครับ26วิเหมือนเดิม ติดคีตลอดเลยโชคดีจัง3 2 1ไม่ติดคีสักรอบหนึ่งดี อยากรู้ถ้าไม่ติดคีเวลาจะเป็นเท่าไหร่ ปั๊บโอ้โห 3B คีอีกแล้ว ทำไมดวงดีจังเลย โอกาสติดคีแค่30แค่ 50-60% เองนะ โชคดีจัง ไม่คีครับนี่ครับไม่คี นี่ครับไม่คีหนึ่งรอบนะนี่คือไม่คีหนึ่งรอบจะได้เห็นเวลาสูงสุดนะครับเวลาที่แบบไม่คีนะครับ อีกดอกหนึ่งคีไหมไม่คีอีกรอบหนึ่งดิ คีครับจบ โอเค39วินะครับ ถึง39วินะครับเกมนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ การ critical สำคัญมากนะครับการคีสำคัญมาก ถ้าตัวนี้นะครับ Black Hole Celestial Celestial Black Hole นะครับถ้าติดคีทุกรอบ26วิถ้าไม่ติดคี1รอบจะกลายเป็น39นะครับแอดนะครับ Celestial Ash นะครับถ้าติดคี38ถ้าไม่ติดคี51นะครับแต่ถ้าCelestial Snipe นะครับก็คือ41วิแน่นอนตียังไงก็41นะครับลองอีกรอบหนึ่งก็ได้ Celestial Snipe ครับตียังไงก็ติดคีนะครับ3 2 1ลอง test นะ390เบาที่สุดนะแต่ติดคีทุกดอก ยังไงก็คีตียังไงก็คีหลับหูหลับตาตียังไงก็คี นี่ 2B ป้ามเขาให้ เนี่ยครับคีทุกดอก390ทุกดอก ไม่มีหลุดนะครับเพราะโอกาสคี 105% นะครับก็คือยังไงก็คีแน่นอน มันเกิน100นี่27วิ30วิ35วิ30 40โอเค42วินะครับ42วิ นะครับน่าจะจับเวลาพลาดนะครับก็42วินะครับยังไงก็เวลาประมาณนี้นะครับถ้าเราดูนะครับว่า ถ้าน้องมี Celestial นะครับควรคู่กับ buff อะไรดีนะครับผมแนะนำนะครับ Snipe ทำไมถึงต้อง Snipe ครับเพราะว่า Snipe มัน base damage มันนิ่ง ตียังไงก็41วินะครับตัวนี้เร็วกว่าก็จริงนะครับแต่ถ้าช้ากว่ามันบวกไปตั้ง10วิเลยนะ10วินี่เยอะมากนะเร็วกว่าแค่4วิ นะครับเร็วกว่าแค่ประมาณ4วิ5วิแต่ถ้าพลาดแล้วอ่ะจะกระโดดขึ้นมา10วินะครับ Black Hole Ash นะครับแล้วก็ Celestial เนี่ย Black Hole Celestial 1 O 1นะครับแต่ข้อเสียนะครับข้อเสียของ Black Hole Ash นะครับของ Black Hole Ash คือ มันตีมอนไม่เข้า นะครับมันตีมอนเข้ามันตีมอนได้อยู่นะครับเมื่อกี้เราตีเห็นนะครับว่าตีบอสมันล่อไปดอกละ400คราวนี้มาตีมอนนะ เดี๋ยวเอา Black Hole Celestial เอ้ย Black Hole Ash นะครับมาตีมอนนะครับกับ Black Hole Snipe ตีมอนนะครับตัวนี้ อยู่ไหนวะ ตัวเลือด70นี่เลือด75นะครับเลือด75ก็ เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าถ้าน้องเล่น Black Hole Add นะครับเพื่อเน้นตีบอสโอเคบอสตีดีแน่นอนนะครับแต่ถ้ามันไม่คีมันก็จะบวกเวลาขึ้นแต่ถ้าเราเอาตัวเนี้ยนะครับ Black Hole Add นะครับแล้วมาตีมอนนะครับจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวพี่ copy นะครับแล้วก็ ไม่ได้ spacebar แล้วกัน ให้มันลงมาแถวล่าง โอเค นะโอเคคราวนี้นะครับมันจะเป็นทีมตีอันบนตีบอสนะครับอันล่างตีมอน โอเคลบนี้ด้วยอันนี้คือตีมอนนะครับตีมอนแถวล่างคือตีมอน นะครับจับเวลา3 2 1นี่160 เมื่อกี้มึงตีบอส300มึงมาตีมอนเหลือ106เหลือ160เห็นไหมครับ buff ที่มันเขียนว่าบอส damage มันมี damage กับบอสอย่างเดียวนะครับไม่มี damage กับมอนนะครับเห็นปะ Celestial บวก damage บอส200 2เท่านะครับแอดบวก damage บอส100 105 50% นะครับแต่ถ้าเรามาตีมอน ไอ้เซตเนี้ยตีมอนไม่เข้าเลยนะครับเซตเนี้ยมันเก่งกับบอส มันเก่งกับบอสจริงๆแต่ถ้าเจอมอนนี่คือมันหงอยอะดูดิ เนี่ยหงอยเลยอะ ตามไว้ โอ้ เหนื่อยเลยกี่นาทีวะเนี่ย เดี๋ยวดูความแตกต่างนะครับ ความแตกต่างเดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปนะครับ นาที10 วิแล้วนะครึ่งหลอด นาที10 วิครึ่งหลอด ตีนานจัง เลือด80ตัวเมื่อกี้ที่เรา test เลือด 80B นะครับพอตัวนี้เรามา test เลือด 75B นะ ตัวนี้พอเจอมอนนะครับเซตนี้เจอมอน ตีไม่เข้าครับล่อไป 1 นาที 54 วินะครับ Black Hole Add 1.54 นะครับ 1.54 นะครับโอเคเอาออกนะครับคราวนี้เป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นสไนนะครับ Black Hole สไนนะครับ Black Hole สไนผมต้องรีดัน โอเคต้องรีดัน มาเจอ Black Hole Snipe ครับ ไป ต่อ มา แต่ว่าช่างแม่งเลยเดี๋ยวก็เกิด ตัวนี้ปะ ตัวนี้นะครับ 3 2 1 test อู้190เลยนะ 190 ได้อยู่นะ190แล้วติดคีย์ทุกดอกด้วย ตึ๊ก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  ปาบก็แรงอยู่นะ เซตหนึ่งหายไปข้อหนึ่งนะ 1 2 4น่าจะ4ดอก4 skill ตายนะครับ4 skill ตาย ติดคีย์ทุกดอกสบายใจครับเห็นป่ะ นี่ ยังไงก็คีนะครับ ปั๊บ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  เอาเอียง เนี่ยถ้าน้องเล่นสายตีบอสทั้งทีมนะครับน้องจะเจอปัญหากับมอนเนี่ยเห็นปะ ตีมอนไม่เข้า ไม่เข้า นาทีหนึ่งแล้วนะ นาทีแล้ว น่าจะจบที่ ตรงนี้ไหม ไม่จบไม่ตาย ไม่ตายเกือบตาย นะครับตอนนี้นาที15วิ นะครับนาที15นาที20โอเคนาที22วินะครับ1นาที22วินะครับต่างกันไม่เยอะครับต่างกัน32วินะครับต่างกัน32วิ32วิคือครึ่งนาทีนะต่างกันครึ่งนาที เห็นไหมครับต่างกันครึ่งนาที คราวนี้นะครับBlack Hole Celestial นะครับไอ้นี่ครอบคลุมแน่นอนนะครับเพราะไอ้นี้ตีมอนแรงนะครับตัวนี้ตีบอสแรง นะผมว่าอันเนี้ยครอบคลุม นะครับแต่มันทำยากนะครับมันทำยาก ถ้าน้องถามว่าพี่ครับผมมี Celestial แล้วผมควรเล่นอะไรดีนะครับเห็นไหมครับถ้าน้องเล่น Celestial Ash ตีบอสนะครับเร็วกว่าแค่กี่วิ8 9 10 11นะครับตีเร็วกว่า3วินะครับน้องใช้ Black Hole Celestial Black Hole Ash ทั้งทีมนะครับตีบอสเร็วกว่า Black Hole Snipe 3วิ แต่ถ้ามาตีมอนนะครับมันจะตีเร็วBlack Hole Ash จะตีช้ากว่า Black Hole Snipe ถึง30วิ 30 <coughs> วิ โอเค น่าจะเห็นภาพแล้วนะ เห็นภาพแล้วนะ เอาอันนี้อะไรเนี่ย C T บวก A S A มานะครับโอเค ตั้งนะ เดี๋ยวผมขอรีจับเวลาก่อน reset นะครับ 3 2 1 ตี นี่ ตัวนี้ 210 ตีแรงเห็นไหมครับ 210 นี่ 210 skill เป้ง 1.6 B ปั๊บปั๊บปั๊บตาบถึงตัว P เลยนะเอ้ย ตัวนี้มีลุ้นด้วยมีลุ้นเว้ย 4 ดอกตายแน่นอน skill นะครับ 4 ดอกตาย นะตอนนี้ผมอัดคลิปตอนตี 5นะครับผม <laughs> ตี 5ไม่ได้นอนนะครับ นั่งทำทีมนะครับ กว่าจะได้SSS นะครับ กว่าจะได้ buff กว่าจะ up level เท่ากันนะครับ เนี่ยล่อมาตี 5นะครับ กว่าจะทำทีมได้ ก็ใครดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ มันไม่ได้ทำง่ายนะครับ แต่เพื่อข้อมูลนะครับ เพื่อข้อมูลน้องจะได้ไม่หลงทางนะครับ จะได้ไม่หลงประเด็นนะ เออ ได้จบไหมจบ โอเค 53 วิ นะครับ 53 วิ นี่ ก็ผลประกอบการนะครับ ก็อธิบายนะครับ อันบนคือบอสนะครับบอส B บอสนะครับ อันบนคือบอส ส่วนอันล่างเป็นมอนนะครับ เป็นมอน ครับ ใช่ไหม monster คิดถูกเขียนถูกว่า ก็น่าจะถูกนะ อ๋อ monster อ่ะนะครับ เนี่ย อันบนคือบอสนะครับ อันบนคือบอสนะนี่ตีบอสนะครับ ถ้า Celestial Ash นะครับ Celestial Snipe ตีบอสตีบอสนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 41 วินะครับ 41 42 วิประมาณนั้น แต่ถ้า Celestial Assassin นะครับ ตีบอสนะครับ อยู่ที่ 38ถึง51 วินาทีนะครับ ส่วน Celestial นะครับ Black Hole นะครับ ตีบอสอยู่ที่ 26ถึง39 นะครับ ติดคีทุกดอก 26 ถ้าไม่ติดคีเป็นบางดอกจะอยู่ที่ 39 เวลาดีสุดก็คือ Black Hole Celestial แต่ถ้าพอเรามาตีมอนนะครับ buff นี้พอมาตีมอนนะครับ Celestial Snipe นะครับ ตีมอนอยู่แค่ 1 นาที 22 วิ ถ้า Celestial Ash นะครับ อยู่ที่ 1 นาที 54 วิ แต่ถ้า Black Hole Celestial ตีมอนอยู่ที่ 53 วิ ก็ Overall นะครับ No 1ยังไงก็เป็นCelestial Black Hole อันดับ 2 ผมให้ Snipe ครับ Snipe ตีบอสช้ากว่าแค่ 3 วิ แต่ถ้าเอาน้องเอาตัวเดียวกันอ่ะ มาตีมอนอ่ะ มันต่างกันตั้ง 30 วิเลยนะครับ ต่างกัน 30 วิ ผมเลยจัดให้ Celestial Snipe นะครับ ถือว่าดีที่สุดใน buff ลุงนะครับ ก็คือ buff Celestial นะครับ Celestial คู่แบบ buff ลุงอะไรดีสุดผมให้ Snipe นะครับลองลงมายังไงก็ Ash นะครับ Giant ไม่ต้องไปจัดอันดับเพราะ Giant อ่ะมันตีช้านะส่วน Black Hole Celestial นะครับคือโนหนึ่งตลอดกาลนะโนหนึ่งหมดนะครับตีบอสก็เร็วตีมอนก็เร็วถ้าน้องไปดูคลิปBlack Hole ก็จะเห็นว่า Black Hole Celestial overall ทุกอย่างนะครับนะแต่ถ้าคำถามทั่วไปครับพี่ครับ Celestial ถ้าเราจะทำสายตีบอส Ash กับ Snipe อันไหนดีกว่านะครับถ้าเราพูดถึงคำว่าดีตีบอสคือ Assassin นะครับถ้าตีบอส Assassin ดีกว่า แต่ถ้า Overall นะครับก็ Snipe ดีกว่าเพราะ Snipe แพ้ตีบอสแค่3วิแต่ชนะตีมอน30วิ นะมันต่างกันเยอะมากผมก็แนะนำนะครับ Snipe ดีกว่านะครับจากความคิดเห็นนะครับความคิดเห็นของน้องคือยังไงคิดว่า3ตัวเนี้ยตัวไหน2อันเนี้ยตัวไหนตีบอสดีสุดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปในความคิดเห็นของน้องๆนะครับนะของพี่จัดอันดับให้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ นะถ้าเราเล่นจริงๆเราไม่ได้ตีบอสอย่างเดียวมันมีมอนด้วยนะครับมันมีมอนด้วยก็อันนี้ work กว่าแต่ถ้าถามว่าถ้าเอาไปตีบอสอย่างเดียวพี่ผมไม่ตีมอนเลยอ่ะอันนี้ดีสุดอันนี้ดีสุดนะครับอันนี้ดีสุดนะครับแต่อันเนี้ยที่1ตลอดกาลหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับก็ตั้งใจทำทีมมานะครับกว่าจะได้ทีมCelestial มานะครับนี่ นะมันไม่ได้มาง่ายๆนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามถ้าใครอยากสนับสนุนก็สมัครสมาชิกนะครับได้เลยนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนร่วง